ครับผมเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเนาะ วันนี้ก็มีสายบุญนะครับ ปู่นะครับเนาะ มาเลี้ยง เดินทางมาเลี้ยง
ทางร้าน
อาหารปู่
ร้านกุ้งแขกเนาะ ปู่เนาะ เพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นได้ร่วมอาหารการกิน เอากุ้งมาถวายปู่ มาขอโชคขอลาภ ขอโชคขอหมานจากปู่ภูมิ ปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง พร้อมทั้งปู่ชีผ้าขาว ขอให้รับเด้อปู่เด้อ ลูกหลานเอามาถวาย ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ค้าขายร่ำรวย
สาธุนะครับเนาะ คือสายบุญเพิ่นเดินทางมาเอาอาหารการกินมาเลี้ยงปู่นะครับมื้อนี้เนาะ
นิมนต์ปู่ตาปู่ภูมิ
ปู่สิว่าจังไดสำหรับกุ้งชุดพิเศษเนาะ มหาเฮง
ครับผม
กุ้งใหญ่เนาะ
โอ้
เทิงๆ ค่ะ
เดี๋ยวรอ
นะครับเนาะ
ปู่สิว่าจังไดเนาะ มหาเฮงเนาะ
ครับผม รอเบิ่งว่าปู่สิให้พรสายบุญเพิ่นจังใดนะครับเนาะ ที่เพิ่น
สวยมากเลยนะ
เพิ่นเดินทางมาเลี้ยงอาหารปู่นะครับเด้อ
ค่ะ
รอว่าปู่เพิ่นสิให้พรอีหยังสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ค่ะ เอาร้านกุ้งแขกนะครับเด้อพี่น้อง
ร้านกุ้งแขกนะครับพี่ สามารถติดต่อไปตามหมายเลขโทรศัพท์
ก็มีแม่นบ่ ค่ะ คันสิไปจองด่วนสั่ง
เออ นะครับ
แต่ว่าก่อนอื่นต้องให้ปู่ซิมเบิ่งก่อน
เออ ผ่านบ่ผ่าน
ผ่านบ่ผ่านเนี่ย
เออ
ต้องขึ้นด้านบนก่อน
เออ
นี่แหละให้ปู่นี่แหละซอย
เออ
ปู่ก็ต้องการ
ค่ะ กุ้งก็ตัวใหญ่แม่นบ่ปู่
ครับผม
กินกุ้งใหญ่ปานนี้เนาะ
เออ นะครับเนาะ
ค่ะ เพราะแต่มี
ครับผม
เอาไป
เดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศไปกันครับ
ไปค่ะ
เอาตังค์ใส่ตั้งใจ
เอา เอาคักเนาะ ทางด้านล่ะ ทางด้านล่าง
ว่า คันได้ว่าปู่ตา ขอนิมนต์แท้ นิมนต์กินกุ้งว่าซั่น ปาดที่เข้ามากุ้งยักษ์ว่ะ มากุ้งยักษ์กุ้งไงมาคักมาแม่ พิจารณาดูแล้ว ว่ากุ้งจะผ่านไม่ผ่าน พิจารณาดูแล้วนะ แต่ยังไม่เฉลย อ่ะ เอาจานเขามา
จานค่ะ บอกปู่เลยค่ะ ด้านซ้าย
เขาว่าทักคิดก็ได้
จานในกบนะ
จานในกบกัน
จานเจ้าภาพจ้ะ เขาผู้ใดก็ได้ ได้คือกัน ว่าเป็นหยังหรอก ยังงึกงักงัก เออ อีพ่อเอ้ย มาด้วยใจ ด้วยใจเป็นกุศลผลบุญ อยากเฮ็ดอยากสร้างนำอีพ่อ อยากขอเพิ่งพาบารมีนะลูกเนาะ เออ ถามว่าสิมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน เคราะห์เข็ญเวรหายบ่มีนะลูกเด้อ ถามหาโชคหาลาภ หาโชคหาหมานกับพ่อได้ลูก เออ ได้เด้อลูก ได้มากินมาทานนำนะลูกเนาะ เป็นบุญกุศลนะลูกนะ ขอบุญบารมีปู่ชีผ้าขาวของปู่ตาเด้อลูกเด้อ ช่วยปกปักรักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข ได้ช่วยกันเฮ็ดกันสร้างทางพุทธศาสนา เมื่อนี้ได้นำพามาหลายผู้หลายคน ปาดโทรถแน่นอัด
แน่นอัดยัดเนาะปู่
แน่นอัดยัด ปาดที่เขากุ้งมาแทบ
รถแต่ขี่กุ้งคันงามเลยปู่
กุ้งกะแทบพ่อกุ้ง รถกะวาสนาดี กุ้งกะวาสนาดี กุ้งกะได้ขี่รถงามมาก ถามว่ารถคันนี้มีความหมายไหม อ๋อ อันแก่กุ้งมาน่ะ อันแก่กุ้งมาน่ะ มีโชคบ่พ่อ รถคันนี้มีโชคบ่พ่อ เบิ่งให้ได้แล้วก็ ไว้ทางหน้าทางหลังก็ได้ โอ๊ย มันอีหยังพ่อ เอากำลังสิเข้าได้เข้าเข็ม เออ มันทางซ้ายของทางขวา มันทางหน้าของทางหลัง สงสัยจะเป็นข้างหน้ารถนะลูกเด้อ
ข้างหน้า
สงสัยจะเป็นข้างหน้ารถนะลูกเด้อ พิจารณาดู เออ ด้วยใจใช้คาถาใจมาหาพ่อ พ่อกะสิโปรดสิผายลูกหลานอยู่เด้อลูกเด้อ ว่าเป็นหยังดอก ไม่โชคอยู่เด้อลูกเด้อ ถามหาเคราะห์เข็ญเวรหายบ่มี ถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมาน อยากถามอีหยังพ่อก็ได้เด้อลูก ถามได้เด้อลูกเด้อ ถามโลดบ่ต้องอาย
ถามแสดงเจ้าค่ะ
เออ ว่าเป็นหยัง ถามหยังได้หมด
ถามได้หมดค่ะ
กิจการงานจะรุ่งโรจน์ไหมพ่อ จะดีไหมพ่อก็ถามได้ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขไหมพ่อก็ถามได้ ถามเรื่องคู่ครองก็ถามได้ ถ้าไม่ถามพ่อบอกหมดนะ <laughs>
กิจการเป็นไงคะพ่อ
เออ กิจการก็พอไปได้อยู่นะลูกนะ พ่อก็เว้าไทยเป็นอยู่ดิ กิจการงานก็ดีอยู่นะ กำลังจะเริ่มไปในทางที่ดี
ร้านเป็นไงคะร้านดีไหม พื้นที่ร้าน
ร้านชื่อว่าร้านอะไร
ค้าขาย ร้านกุ้งแขกค่ะ
ร้านกุ้งแขกไม่ใช่ร้านกุ้งไทยหรอ
กูเลยเขียนเสือสัตว์มาสัก
คนชื่อแขกครับเจ้าของร้านชื่อแขก
อ๋อ
ร้านกุ้งแขก
ครับ
แต่คนเป็นคนไทย ข้างในเนาะ กุ้งไทยไม่ใช่กุ้งแขก ถามว่ามันคือดีพ่ออีพ่อถึงให้เติมโรคนั่งนี่ว่ามันเติมโรคได้ว่าเติมป้ายว่าฉัน
จ้าปู
ป้ายก็มี
ป้ายก็
เลขหมาย ด้วย
ป้ายก็มีเลขไหม
ใช่ เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาทองอยู่ ร้านกุ้งแขกนั้นว่าลูก ถามว่ากิจการงานกิจเรื่องก้าวหน้าไปได้พ่อขั้นว่าเติมก็พอไปได้แล้วลูกเนาะไปได้ลูกไปได้ ไปได้เร็วๆคุณนะว่ามันธรรมดาได้
ปุ่งปืนเล่นบ่ปู
ว่ามันธรรมดาอย่างว่ามันธรรมดานะ ผู้ใดว่าเขาร้านเจอจุด38ว่านะ
โอ้ แตกตึมเลยบ่ปู
เจอนะเจอแน่นะ คุณไปคู่เขาไว้เขาขายานเขาเอาเขามาขัดตัวแรงวะ ร้านกุ้งแขกร้านกุ้งแขก หมายเลขเท่าไหร่บอกพ่อมา
หมายเลข2/20ครับ
2/20
ตลาดอตกครับ
2/20ถูกต้องไหมถูกต้องไหม2/20 2/20ร้านละมันไม่มีอยู่ในหาแล้วลูกแล้ว มันมีโง่แห้งอยู่นะ
โอ้เฮงเนาะปู
มันมีของดีอยู่ในห้างแล้วลูกแล้ว
สาธุปู
เอามาลูกแล้วพอเป่าให้ลูก
เอาไปให้ปู
พอสิเติมให้แล้วลูกแล้วเอา ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทำอะไร ก็ให้คืนให้เกินให้แห้งแห้งรวยรวย
สาธ
นะโมพุทธายานะวะพระสัสสะขาวสามหาจาระอุอังเอหิพุทธทังมังมิที่ตังปฏิกับปังคาโลนะโมทังยะโตสิโหวะกับปะระยะเรยะวิยันโต
ุ
แห้งแห้งรวยรวยค้าขายร่ำรวย ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูก เจริญเจริญเจริญ ร้าน กุ้งแขก ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ลูกดอกได้ลูกดอกไปได้ลูก2/20 2/20
ปูก็จำแม่นคักนะปู
2/20ต้น คักแม่ว่าอีพอ
คักเนี่ย
คือความจำมีแค่ขั้นว่าจำว่าได้เพราะว่ากุ้งมันตัวใหญ่
อืม
จำเป็นพิเศษกุ้งตัวใหญ่ มาตัวใหญ่คักแม่ไง
อืม
มันไปอยู่จังไหนมันตัวใหญ่จัง มันไปอยู่ในแอ่งว่ะ ว่าที่เขา อยู่ในถามมันถือว่าแง่ป่ะ มันโตไงเนาะ โตไงครับโตไงแน่กินผู้เดียวกับว่าเหมือนกินโตนึง อิ่มหมดบ้านหมดเฮือน คักแน่เนาะจะไม่กุ้งอีหยังว่าไง เพราะฉะนั้นเขาเลยเรียกว่ากุ้งแขก มีพิเศษนะกุ้งแขกนะ นั่นแหละลูก เออหายตู้ดีไม่แห้งแล้วลูกเออเอาว่าไปนะว่าไปนะผ่านพ้นไปด้วยดี เออเอาว่าเขาว่าบานเขาได้
ร้านนี้ มีไหมเนาะ
ข้างไหนก็ได้ข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้
ท่าไหนก็ได้ค่ะ
ต้องเป็นน่ะ
ถวายพวงมาลัยปู่ด้วย
เออว่าลูกว่า
อะไร
เออเขาว่าลูกเออเขาว่าว่าว่าได้ไหมว่าลูก เออหายไม่โศกไม่หลับไม่โศกไม่หวานแล้วลูกเออสุขภาพแข็งแรง ให้ตู้เย็นเป็นทุกข์ให้ครอบครัวอยู่เป็นทุกข์ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาแล้วลูกเด้อหาไม่อยู่ได้หาหายตู้เย็นไม่แห้งลูก
จาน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 ข้ามไป
เอา
จ้า
ถวายปู่เลย
เขาว่าเอาทางไหนทางซ้ายทางขวาเขาว่า
ปู่เลย
จริงๆเป็นนะเป็นนี่กู
เอาว่าใช้มือพอกันลูกเออมาเอา ให้ไม่โฉกไม่หลังไม่โฉกไม่หวานด้วยบุญดาวนะมีปูที่ผักขาวทองปูตา เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องชิ้นทักคิดอยู่บริเวณแห่งนี้ว่าเป็นทักขีพยาน ว่าลูกหลานในมืออยู่มาห่วงถังเออแต่มาห่วงถังเราก็ขอโชคขอลาภขอโชคขอมาให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข ให้กิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อเหตุอันใดว่าสมพ่อใดก็ให้ได้ว่าสมพ่อมีก็ให้มีให้ลูกเย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
อันนี้จะว่าร้านหยังมันมีน่ะ
เอา
บอกปู่ก็ได้อันนี้
เอาบอกมาลูกบอกมา
ร้านทรัพย์เจริญค่ะอันนี้
ทับเจริญ
ค่ะ
ทับเจริญขายอะไรทับเจริญ
ขายของซ้ำค่ะ
เออพ่อสิไปได้ว่าพ่อเออไปได้ยากนะลูกเนาะอันใดก่อนนี่ได้แน่หนุ่มๆหนักยากหลัง เออเอาพ่อสิซอยแล้วลูกเด้อ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญบารมีปู่ที่ผักขาวทองปู่ตาของเฮาลูกคอยปกปักรักษาลูกหลานเออให้ทำว่าขาดขืนแล้วพอเด้อลูกหลานก็สิจะมาซอยถักให้ว่าจังสี่แล้วลูกเด้อหากว่าเป็นหยังหลักถามว่าเขาเข็นแว่นหายว่ามีแล้วลูกถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหวาน พ่อสิได้อยู่หรอกได้อยู่แล้วลูกเด้อได้อยู่หรอก จะเริ่มแล้วลูกเด้อ เด้อดีไม่แห้ง
ได้ขึ้นฟังเลยก็ได้
เอาเขามาหวานเข้าซ้ายหรือเข้าขวา
เข้าขวา
เข้าขวาเข้ามาทางนี้ พ่อเอ้ยมาหาไอ้พ่อก็อยากมาขอเพิ่มผ้าบารมีระดับพ่อว่าทาง เคยไม่โชคไม่ลาไม่โชคไม่หวานว่าพ่อเพราะเคยไม่หายไม่ว่า ถามว่าเพราะเคยไม่หายว่ามีแล้วลูกแล้วถามหาโชคหาลาหาโชคหาหวานกับพ่อได้อยู่ดอกลูก พ่อได้ดูได้กินอยู่แล้วลูกแล้วเพราะเป็นหนังหรอกว่าถ่ายอยากมาหาพ่อไง มาขอเพิ่มผ้าบารมีอีพ่อว่าทางว่า ว่าไม่หนังหรอก รักคิดหลายรักคิดหลาย ทางซ้ายหรือทางขวาก็เข้ามาลูก ถามว่าหรอลูก
ไป
อยากถามไอ้หยังพ่อก็ถามได้แล้วลูกเด้อว่าเป็นหยังลูก
บ่มีแนวถามหรอกยังไง
ถามอย่างเดียวพ่อ ถึงไม่โชคบ่ว่าทาง เขาแข็งแรงหายว่าไม่แล้วลูกเด้อถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหวานเป็นหยังถือว่าได้พ่อที่หายดูเนาะ
คนบ่มักโศกเนาะ
มาทำกันก็ได้น้ำกันนะลูก
จ้า
ได้น้ำกันนะลูกเด้อ
มานำกันก็ได้นำกันทุกคนนั่นล่ะ
ให้ตรงๆโลดเด้อปู่เอ้ย
ให้สุขภาพแข็งแรงว่าฉันว่า
ให้ตรงๆโลดเด้อค่ะ
ให้ตรงๆเด้อว่าต้องกลับดอกพ่ออย่าบอกคือ16เด้อว่าฉัน
เอาสามตัวเลย
วันที่16มันว่ามีวันที่61กับใจพ่อว่าจังไร มันก็เป็นอย่างนั้นสิ
อืม
มาวันนี้ก็วันดี
เอ้า วันนี้ก็ 22แล้วปู่
วันที่ 22
โอ้เลข2มาอีกแล้ว
มีแต่2กับ2เท่านั้นเอง
ก็บ่เลขที่
มาวันนี้เลขที่2/2และก็0ทำไม0ถึงไม่มีเพราะว่ามันมี2กับ2มันก็เลย0คักแน่เนาะ มาเมื่อนี้ก็เป็นมือฉันวันนี้ ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หวานน้ำกันแล้วลูกเด้อ ในเมื่อว่าหาพ่อเมื่อนี้พ่อว่าเคยกินกุ้งไงจักเถือ ไงกับไงขดไงเกินไงจนเขาปากว่าหลง วันนี้พ่อก็จะมีรางวัลให้ลูกๆหลานๆแต่ว่าช่วยกันฟัง ช่วยกันแปลงข้างพุทธศาสนาเด้อลูกเด้อ คุดนาบอกอทาราทางพญานาคอนันตนาคราชสุโกธนาคราช เช็ดท้องบุญแล้วก็พร้อมทั้งหอระฆัง เช็ดแล้วบ้านนี้เหลือพระถังกระจายเหลือพระถังกระจายพระถังกระจาย รู้จักไหมพระถังกระจาย พร้อมทั้งบูรณะโบสถ์แล้วลูกเด้อ ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างบารมีเฮาจังสิได้เกิดแล้วลูกแบ่งกินแบ่งไข่แบ่งทาน รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีบารมีเราถึงจะเกิด ถามว่าเมื่อบ้านนะพ่อ ที่เฮ็ดจังไหนมาค่ะโลกกันแง่ แง่แง่กันเลยพ่อ แง่อีหลีเลยพ่อว่ากัน ที่เฮ็ดจังไหนพ่อว่ากัน แง่ไรน้ำมันมันกับเปลืองเลยพ่อว่ากันน้ำมันมันหลดลดลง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  ที่ไปเติมของไหนพ่อว่า ปั๊มไหนเขาจังสีนี่ขาย น้ำมันชนิดไหนว่า น้ำมันรุ่นไหนน้ำมันรุ่นเก่าเก็บแม่นว่าพ่อว่า น้ำมันเก่าเก็บ เติมแล้วรวย มันหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับปู่
หมดแล้วบ่ต้องเอาเนาะปู
มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว เอาพ่อให้จังไรที่หอดบ้านมา พ่อไม่ถือพิเศษอีกต่างหาก ป้ามีหอดพันนี้ทองแท่งอีกแล้วว่ะ ได้คักคักว่ะนี่ว่าไง ท่านี้ทองแท่งกับไม่ว่า น้ำมันเก่าเก็บเติมแล้วรวยผู้ใดก็ไปเติมสมมติแทนว่าลูก เหลือขั้นนี้ว่าท่านได้เติมน้ำมอบาทเฮ็ดจังไหนมา ถึงมีทางโพสทางแต่ว่าเราพ่อตั้งสี่หอดบ้านหอดช่องที่เฮ็ดจังได จังสิเติมน้ำมันได้บาทนี้ก็ถ้าอีพ่อว่าเติมให้ว่าหอดบ้านแท้ๆว่าซั่น โอ้ เหลือแต่เก่าค่ะ ก็เหลือแต่เก่าหนึ่ง ให้เลือกเติมเอา เพราะว่าน้ำมันเก้าเก็บมันเต็มแล้ว มันหมดขาดตลาดเลย ท่านว่าเติมว่าหอดบ้านแล้วลูก พ่อให้เลือกของยี่ห้อ มี95กับ 91 เอาแบบเต็มถัง
เอาแบบเต็มถังเลยบ่ปู
ถามว่าพอขั้นเติม91ไปกลับได้บ่ไปกลับได้ ขั้นเติม95ไปกลับได้บ่บ่ได้ ไปได้ขาเดียว แต่เติม91ไปกลับได้นะลูกเด้อ ฟังให้ดีเพราะว่า97มันหมดแล้วขาดตลาด น้ำมันขาดตลาด ขาดก็ขาดวันที่22มาขาดกับว่าขาดมือนี่ ลูกหลานก็จำเป็นต้องเรียก มันเหมือนกับอีนั่งนกเกี่ยว
ครับปู่
จักสิเฮ็ดจังไหน ขาดก็ขาดเมื่อวันที่ 22ผู้ใดก็ไปเติมผู้ใดก็ไปเติม
มีแต่ผู้ไปเติมนะปู่
บาทนี้พากันมาวันที่22บาทน้ำมัน97ผัดหมด
<laughs>
เหลือแต่น้ำมัน95กับ91เลือกเติมเอง ระหว่างสองยี่ห้อนี้ แต่91ไปกลับได้ แต่95ไปกลับไม่ได้ ได้ขาเดียว พิจารณาด่วน นั่นแหละ จังถือได้ที่ ว่ากันว่าวันที่22เนาะ
อืม
คักแม่ทีนี้ เข้ากับความฝันอีนางหลานอ้าวว่าวันถือว่าว่าวแล้ว โอ้ยหานันว่าวันที่24ว่าวันที่24จังถือบอก อีพอคือสิเฉลยแล้ว ในเมื่อมาแล้วพ่อก็ต้องเฉลย
โอ้
ใช่ไหมอีนางนก
เพิ่นมาปลดกุญแจพอดีบ่ปู่มาวันที่22
มาพอดีเปิดกุญแจ
อ่า
ถือพอดี
ป้ายเลขที่ก็ 220
โอ้ ยว่าหันจับกุญแจผิดกันยังวะ
ห่วย
ไปจับได้ทิพที
โอ้มันบ่แม่นติปูตัวนั้น
กุญแจเบอร์ทิพ โอ้ยเปิดไปเปิดมากุญแจเกินหัก
อ๋อ
มันจับว่าถือกันยังวะ ไปจับได้กุญแจเบอร์24ในวันที่22
อืม
ข้างในว่า แล้วเปิดกู้สมบัติได้วันที่22กุญแจเบอร์24บาทเอาอีกแล้วอีกพ่อปวดหัวอีกแล้วว่าฉันบาทกูนะคนไม่ต้องปวดหัวยังไม่สายเกินไป ยังมีเวลาแก้ตัวนะลูกเด้อ พอป้ายมาก็
อืม
2/20 มาก็มาวันที่ 22กุญแจก็เบอร์ที่24ไม่ใช่14
อืม อืม
14จับผิดจับถูกเพราะว่าพ่อตาร้าย
โอ
ปู้พุ่งตาร้ายนะเราได้กินร้ายกระทัดร้ายมันเป็นยังไง ได้จับผิดได้จับถูก พ่อดีผู้โชคดีก็เลยเอากุ้งในมาถวายพ่อ พ่อก็เลยได้กินวันที่22กุญแจกาเปิดได้เบอร์24ป้าที่เขา ว่าเข้ากันว่าแค่อีพอเออ เพราะว่า อะไรก็มีแต่ของกับของมาทำพ่อเราถือว่าอีนางนกยักษ์ตะมือเท่า
แม่นอยู่ปู่
ว่ามันตังเราตังบาเลย
อืม
อีหลีอีหลอเลยจริงจังเลย
จริง
จริงจังและจริงใจด้วยนะลูกนะ นั่นแหละลูกหลานมาขอเพิ่มพระบาทนะมึงนะลูกเนาะ ให้ข้ามากค่ะคืนให้แต่เริ่มแต่เริ่มนะลูกเริ่มให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนไหลมากราบข้าวระวะพอ ในเมื่อไหลมาแล้วกายาเริ่มไปเติมน้ำมันน้ำแล้วก็ลูกเด้อ มันถือว่าหอดบานนี่ ทำรับเก้า เก็บน้ำมันเก้าเก็บเติมแล้วรวย มันเป็นหนังเขาเพิ่งเช่าขาย พ่อกับมือเพื่อกัน ขั้นว่าเติมกับว่าหอดบาทมันมาลูก ตั้งไปเรียกเติมมาลูกเหลือ91กับ95เมื่อนี้พ่อเปิดกูแล้วเด้อ เปิดกูแล้วลูก เปิดวันที่19แต่ว่ากุญแจยังหมุนไม่ได้ หมุนในวันที่22อีนั่งรถยาม ยังว่าไปจับผิดจับถือผู้พุ่มก็ได้ แต่นอนตาร้ายนั่นน่ะ ลูกหลานเอาอาหารการกินมาให้ เอาอาหารการกินมาให้บาทนี่กุญแจบาท พ่อไปเฉียบเบิ้ง ตาร้ายเนาะ เห็นเบอร์14พ่อว่ามัน24เนาะพ่อก็เอาไปนู้น ให้ปู่พุ่มจัดการพ่อเบิ้งเด้อเปิดให้ลูกให้หลานเลยนะโอ้พุ่มไปคุ้มเฮ็ดดูจัง เธอบ่บอกเฮาดิ พ่อก็เลยไปตรวจตาเบิ้งมือไปตรวจตาเบิ้งว่าวันที่22หมดแล้วจนกุญแจที่หักปานใจแค่มันบ่แม่ มันเป็นเบอร์24 เบอร์1 4กับ2 4มันใกล้ๆกัน มันก็เลยหลงกัน เพราะฉะนั้นพิจารณาเบิ่งนะลูกเด้อให้พิจารณาดูเพราะว่าดวงคนเฮา มันรวยว่าพร้อมกันนะลูก รวยว่าพร้อมกันทุกข์ว่าพร้อมกันด้วยบารมีที่เฮาสร้างมาจังฉะนั้นว่ามีคนทุกข์แต่มันกลับว่ามีคนรวยนะลูก นั่นน่ะพิจารณาเบิ่งนะลูกเด้อก่อนคิดก่อนทำก่อนจะตัดสินใจ คิดว่าอะไรผิดคิดว่าอะไรถูก อันไหนคืออันไหนว่าคืออันไหนเป็นใจดีร้ายอันไหนเป็นใจดีหน่อยแล้วลูกเด้อพิจารณาก่อนทำ นั่นน่ะ อ่ะหายไม่โชคไม่หลักป๋าพอจิไหวพ่อหายแล้วลูกเด้อ อ่ะ ให้ไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อหายเงินไหลน่องหายทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า เฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อใดก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อมีก็ให้มีขอให้เดินทางตรงปลอดภัยอย่าลืมเติมน้ำมันนะ เติมน้ำมัน91แล้วก็19กลับนะ ไม่มีปัญหาเพราะว่าเปิดขุแล้ววันที่ชาวสี่แล้วลูกต้อง
ปูรับน้ำมะพร้าวคนปู
รับน้ำมะพร้าว มันว่าแม่นวันที่ชาวสี่มันแม่นวันที่ชาวท้อง ก็ยังว่ากุญแจเบอร์24มันก็จำหลงหน้าหลงหลังเนาะผู้เฒ่าเนาะ เฒ่าแล้วนี่แต่ว่าท่านแล้ว ว่าท่านแล้วอยู่นั่งที่เฒ่าต่อไปว่าท่าน คักแน่เนาะ ผู้ใดที่เฒ่ากับเฒ่าไปเลยแต่ว่าพอว่าเฒ่าไหม พ่อยังอยู่ยงคงประพันเหมือนเดิม พ่อไปใช้พกปืนไปทำมาพกคือเก่า ไปใช้พกคือเก่าแต่ว่าหัวที่พ่อพกปืนได้ เพราะว่ามันอันตรายไปไหนต้องเอาปืนไปขู่คนก่อน พกหนังพอยี่ห่อหนังจุด38เหมือนเดิม จุด38คือเก่าเว่าความเก่านั่นแหละว่าอะไรเว่าความใหม่จักเถื่อพอเว่าจักความเก่าอันนี้ว่าเราได้โชควาสนาทิ้งท่าตาผู้ใดไผมั่งแล้วหลงเราไม่สามารถจะระบุได้ว่า เข่งเข่ง เข่งเข่งว่าอะไรมันสีขาดหนูจักว่า เร่งเร็วต้องนิ่งเลย จำไว้นะ พอเราดีๆก็พอว่าได้ แม่ลงไปเติมน้ำมัน เอาถ่ายมันซะก่อน เอามามันเค็งๆต้องถ่ายของตรงมันเป็นตัวไหน
รถมันสองคันเลยปู่ มาสองคันนะ
มาสองขั้นกับเติมสองขั้นมาน่ะ
ท่านแก่กลุ่มเหรอปู
ขั้นแก่กลุ่มสักหนา ขั้นไหนแก่กลุ่ม
คันดำเก่าซี่ปู่
โอ้ ถามไม่บอกนะ
มันแก่มาก
โอ้ คันแก่กุ้งข้างหน้า
94 ทั้งหน้าข้างหลัง 97
กะเสียงแหวนพ่อห้อง จักสิเว้าให้หยังเนาะ
9479 รถ
เออ จังซั่นตัว
คันแก่
ก็ยังว่าแหวนพ่อกะห้องอยู่ มีมือนี่ละมันว่าห้อง 94 คักนะ เออ ให้ไปเฉลยเองแล้วลูกเด้อ นั่นล่ะ เขียนไว้ เขียนให้มันถูกแล้วล่ะ ถ้าเขียนผิดเขียนถูก หัวชักหัวขวด
ปูคันหน้า
คันขนกุ้ง
ปูคันหน้าได้ละก่อนมาเนาะ
น่ารัก ขั้นน่ารัก ขั้นที่คิดไปในใจนะ น่ารัก พิจารณาดูก่อนนะลูกเด้อ เอา โชคโชคหวานหวานลูก
สาธุ พิจารณาดูนะคะ
แต่ว่า
คันที่เอากุ้งมาถวายปู่เนาะครับเนาะ คันแรก
คันแรกแล่นเข้ามาครับ
คันแรกแล่นทางหน้า
ครับ คันแรกแล่นทางหน้า
พี่น้อง มาตรงกันคักแท้พี่น้อง
ตรงกันคักกันแน่ น้ำมัน น้ำมันเบิด
น้ำมันเติมเบิดแล้ว
ร้านกุ้งแขกเพิ่นมาเนี่ยน้ำมันเบิดปั๊มมาให้
เออ น้ำมันเบิดมา โอ้ย มาช้ากว่าหมู่
มาช้ากว่าหมู่ มาพร้อมกับกุ้งใหญ่เลย
ครับผม
แต่ว่าปู่ว่าอยู่คู่หน้าพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
ครับผม เอฟซี เนาะ
ให้ได้โชคได้ลาภ ให้ได้เฮงๆ
พี่น้องเอ้ย
สิพาไปเยี่ยมเพิ่นที่ร้านกุ้งแขก บ่ไกล บ่ไกล
94 พี่น้อง 9479
ค่ะ
นะครับเนาะ รูดเลยครับ 947 479 พี่น้องเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
947 479 ตัวเดียวกันพี่น้อง
ตัวเดียวกันเนาะ มาให้เนาะ รถแก่กุ้งกับพี่น้องเอฟซี
ครับผม
วิ่งเข้ามา
รูด คันแรก ครับผมเนาะ รถ
เพราะว่าน้ำมันเบิด
ปู่ตาเพิ่นทักจังซี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบังเอิญจังใดจังมาตรงกันคักแท้
ค่ะ แม่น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 
เนาะครับเนาะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเพิ่นจะขี่คันไหนมาเนาะ
นะครับเนาะ เพิ่นมาสองคัน แต่ว่าคันนี้ แม่น แก่กุ้งมา
เอา พิจารณา
มาก่อน เบิ่งนะครับเนาะ
ขอให้เฮงๆ เลยค่ะเด้อ อย่าลืม
นะครับเนาะ
ร้านกุ้งแขกนะคะ ถ้าแตกตึ้ม ขอให้เฮงๆ นำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้
นะครับเนาะ สวัสดีค่ะ ตามนั้นนะครับ ได้พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ